โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องTaraKumaอีกแล้วนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะ เออ ในเซิร์ฟหนึ่งแปดห้านะ ใช่ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่ออะไรดีกว่า ก่อนที่จะทำอะไร เปลี่ยนชื่อกันก่อนเลย เออ แบบนี้จะได้หรือเปล่าวะ พิมพ์เล็กเนี่ย โอเคได้ นี่นะ ถ้าใครจะขอมาก็ขอชื่อนี้มาเลยนะ วันนี้ก็อยู่ที่ เลเวล สามสิบหก นะ ส่วนพลังก็ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูใน อันนี้ดูก่อนดีกว่า เออ อันดับ ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับสิบเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์นะ ตอนแรกก็อยู่สิบสองก็ตกมาอยู่ เออ ก็นี่นะ อันดับเรา ตัวเราก็มีสองตัวนี้นะ ตัวแบก ส่วนที่เหลือก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ เออ นั่นแหละ ตอนนี้ที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นคนนี้นะ คนไทยซะด้วย พลังดัน ดันหัวใจเลยแต่ละคน อันนี้ก็ เหมือนเราเลย แล้วก็มีคนไหนอีกนะ นี่ คนนี้ด้วย ตอนนี้ทีมเราก็ประมาณนี้นะ นี่ ผมก็กำลังจะพยายามปั้นฟูบุกิตัวนี้อยู่ เอามาแทน อินมูอินฟินิตี้เนี่ย ไอตัว สาหร่าย เดี๋ยวดูรูปกันก่อนดีกว่ามา รูปเราตอนนี้ก็อยู่ที่รูปไซตามะแล้วนะ ไซตามะอันนี้อยู่ นิดนึง ทำนี้ก่อน ทำ damage เลย ไปดูใน figure กันก่อนมา ดู figure หน่อย ดูในบ้านกัน เอ้า bug เรียบร้อย แป๊บนึงนะ ขอแก้แป๊บนึง อ่ะ ไม่ต้องแก้ละ หายละ หายละ นี่ ตอนนี้ figure ผมก็ปลดได้ตรงนี้อยู่เลยนะ กำลังพยายามปลดดาวอยู่ นี่ รับก่อนแล้วกัน ส่วนระวังก็ อยู่ที่หกเดี๋ยวรับตรงนี้ให้หมดก่อน น่าจะได้เวลเยอะขึ้นเยอะอยู่ ขอรับให้หมดก่อนแล้วกัน ทำให้มันหมุนยานจังวะ อึบ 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 รับมาให้หมด โอเค แปดละ ไหนลองเลื่อนดูก่อน เหลือเยอะไหม โอเค เยอะ เยอะจัดเลย แบบนี้ก็น่าจะไปเก้าได้ เดี๋ยวซื้อพลังงานด้วย พลังงานต้องใช้เยอะมากเลย ถึงแค่เก้าก็น่าจะพอละ โอเค แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวค่อยมารับต่อหลังคลิปนี้จบ ไป ไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปดูอันดับลานประลองเรากัน อืมอืมอืม ยังเล่นได้ต่ออีก นี่นะ อันดับลานประลองยังไม่ได้ไปไหน อยู่แถวๆตรงนี้แหละ เดี๋ยวดันสักนิดสักนึง ให้ขึ้นทัก ท็อปสามสิบก็พอละ ขี้เกียจดันเยอะ ชิป เดี๋ยวถ้าเจอแบบคนตึงๆพลังใกล้เคียงกันเดี๋ยวจะไม่ต้องได้สคริปต์ อืม หมดละ โอเค วันนี้ เอ้ยใช่ผมมีอะไรให้ดูเลยนะ นี่ ตอนนี้ตัวดำผมก็ซื้อหมดแล้วนะ สามวันหมดละ ที่เหลือก็น่าจะไล่ดันอะไรแบบนี้ไปเรื่อย เดี๋ยวอัพฟูบุกิก่อน จะเอามาแทน อินฟู อินฟินิตี้ เนี่ย โอเค ให้หมดเลย จะหมดละ นิดนึง ได้พอดี บาย อัพไปเลย เดี๋ยวข้ามาใส่ทีมหลักแล้วกัน จัดทีมไม่ดีก่อน เนี่ย ตอนนี้ทีมผมก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าตอนเป็น พี วี พี ผมก็น่าจะ แบบนี้แหละ เออ แบบนี้แหละ เปลี่ยนไม่ได้ นี่นะ ตอนนี้ผมก็ประมาณนี้นะ สองอัน สองดาว สอง สองอันเลย ร่วง ผมค่อนข้างอัพไปค่อนข้างทางด้วงนะ เอามาเป็นตัวแทงตอนสะท้อนมันแรงจัดเลย นี่ ส่วนของก็ประมาณนี้นะ เนี่ย ของประมาณนี้นะ อืม อืม เรามาเปิดกันหน่อยดีกว่า มา เปิดด้วยตัวเหลือง ไปเลย สิบ ทองมาคือขอเป็นโจซีตัวเดียวนะในตู้เนี้ย ไม่รู้มีหรือเปล่า ถ้ามีโจซีขอโจซีตัวเดียวเลย ตัวอื่นไม่ต้องมา โอ้ ไป รอบสุดท้าย ในตู้เหลือง จิบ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 โอเค เออใช่ อี พี นี้เราจะสุ่มแค่รอบเดียวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสุ่มต่อ เลือกอยู่ว่าจะเอาตู้ไหนดี เอาตู้นี้ดีกว่า เพราะว่าไปตู้ไหนมันก็ไปสุดอยู่ละ อันนี้ก็ไม่สุด อันนี้ก็ไม่ได้ เอานี้แหละดีสุดละ ไปเลย ทองมาคือจบ ขนาดแหละสคริปต์ด้วย ไม่ดู ไอดีนี้สุดขนาดนี้แล้วขอทองมาได้ไหม โอเคไม่ได้ เรียบร้อย สามใบหาอย่างไหนดีวะเนี่ย ดูก่อน ว่าจะเอาสามใบมาจากไหน อืม ดูก่อนว่ารับล็อกอินมันได้กี่ใบ หนึ่งใบ สองใบ มันได้แค่สองใบอะ ขาดใบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยหาตามกิจกรรมพวกนี้แหละ มันมีอยู่ เหลือกี่วันวะเนี่ย ดูก่อน อืม หมดวันที่ยี่สิบสี่ โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเปิดตัวแดงกัน ยี่สิบใบ เออ คลิปหน้าเลยนะ คลิปนี้ก็เก็บไว้ก่อน เออ ยัง ยังไม่สุ่มดีกว่า เดี๋ยว เรารอ รอเนี่ย ทุ่มตัวแดงกับ ฟุบุกิ เอส เอส อาร์ มันกำลังจะมานะ เมื่อกี้ เออ เมื่อเช้าผมเห็นประกาศมันบอกอยู่อะ ใช่ ก็เลยจะเก็บไว้นิดนึง เดี๋ยวตอนฟูมาก็น่าจะได้สัก สามสิบสี่สิบ ใบได้อยู่มั้ง สามสิบสี่สิบ ใบ โอเค ก็ ถ้า สามสิบสี่สิบ ใบไม่ได้มันก็เกินนะ มา เดี๋ยวเรามาลองสู้กับคนที่ไหวหน่อยละกัน เอาคนนี้ละกัน ซูซานเนี่ย ซูซานเนี่ย เนี่ย มีฟุบุกิเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวตัวนี้มันจะเป็นเลทอัพเข้ามานะ น่าจะเก็บได้สัก สามสิบสี่สิบ ใบนี่แหละ มั้ง มา ตีกันเลยดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้ยังไงมันก็ยี่สิบใบอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมาตอนไหนผมไม่ได้ดูไง มา แล้วแฟดเขาได้เปิดก่อน บูทความเร็วมา เอ้ย อุ้ย แรงจัด โดนสะท้อนไหม สะท้อนไป เราจะแพ้หรือเปล่า ไม่แน่เราอาจจะแพ้ก็ได้ ไม่แน่ ไม่แน่ เฮ้ย หรือเราชนะวะ ข้างไป ได้โจมตี ถ้าโดนเป่าไม่ตายก็น่าจะชนะ โอเค ชนะ ชนะ เพราะแบบนี้แหละที่ผมปั้นแค่ด้วงนะ เอามาเป็นตัวแท้ง แค่นั้นเลย เหตุผลมีแค่นั้นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะจบที่เวล สามสิบเจ็ดนะ ถ้าสามสิบเจ็ดผมก็จะได้ ไปดันของฟ้ากันแล้ว ไหนดูดิ นี่นะ เนี่ยชั้นนี้มันโอกาสมันน้อยเกิน ชั้นสามสิบเจ็ดเนี่ย อันที่สองเนี่ย อันเนี้ย ชั้นเนี้ย มันจะได้ของฟ้า เยอะอยู่ ผมดันสักสามร้อยกระป๋องก็พอละ ส่วนด่านผ่านด่านผมก็อยู่ที่ แปด ด่านแปดนี่นะ อืม ประมาณนี้นะวันนี้ ดูอันดับให้หมดกัน สิ พลังรวมอันดับสิบเจ็ดนะ ผ่านด่านก็สิบหก ฮีโร่สุดแกร่งอยู่ที่ยี่สิบหก ดูดิเป็นตัวอะไรวะ อ๋อ เป็นด้วงนี่เอง เฮ้ย มีอะตอมิกด้วยเหรอ อ๋อ คนนี้ไม่มีแฟลชมีแค่อะตอมิกตัวเดียวนี่เอง คนที่มีอะตอมิกบอกเลยนะว่าตึงจัดเลย ไหนดูดิอะตอมิกที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟคือใครเนี่ย คนนี้เหรอ อุ้ย ตึงเนี่ย ว่าไป ตบเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะเติมเอาของม่วงนะ ถ้ามันได้เลือดก็ใส่ให้ด้วงเนี่ยแหละ เอ้ย เปิดก่อนแตกเลยอะตอมิกเขาได้ตีไป เฮ้ยอะตอมิกเขาถึกจัดเลยวะ ฟัน โอ้ ตายสองตัว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันตายเหรอวะ แพ้ปะเนี่ย อุ้ย แพ้ยิงด้วย นี่นะ เหตุผลที่ผมบอกว่าอะตอมิกมันดีแต่ไม่เป็นไร เราได้ด้วงมาก็ดีละ เอามาเป็นแทง ไม่แน่การสุ่มครั้งสุดท้ายเราอาจจะได้ดู ได้อะตอมิกมาก็ได้ ผมหวังเลยนะนะ อยากได้อะ แต่ก็ช่างเถอะ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไป ละ